สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไม่พีอ้าวสวัสดีค่ะน้องตอง
ป้าพีมาตอนไหนอะทำไมหนูไม่เห็น
มาตอนเที่ยงเที่ยงอ่ะลูก เออ นี่นะคะสาวๆสวัสดียายกอง จะไปไหน
มาเลยนี่นะ
มามื้อนี้ล่ะ
บอก
จะไปสิเลย
เอาอันจะแบะไปช่วยชงเฮอ
โอ้แวะไปส่งสบายดีใครแน่ละบ่
แบะมาเลย มาเลยละมือ
เมื่อมื้อนี้ล่ะ
คือลูกมือไหว
เออ มาธุระมาไปน้ำลุงวัดบันเดอร์
มาแต่จะ บอก
มา3-4 มื้อแล้ว
เออแล้วจะ พูดในมา
ก็มาเขาสปานเขาเสาเจ้ยแม่บุญถิ่นนะแล้วก็เขา
เออ
<coughs> แม่อ๊อฟพ่ออ๊อฟคอย
เออบอก แล้วมือพร้อมเดี๋ยวมือมือ
ไป เออเมื่อพร้อมเดี๋ยวเบิดนี่ล่ะ เออ ไปเลยอี
ใช่แน่กะเป็นอันนี้แล้ว
บ่
ใช่แน่บ้านนี้
อีเหิงบ่เหิงบ่ยังละมือบ้านกกอก
จักแล้วก็มันเบา
หรือไม่ได้กลับกกอกเลยบ่
กลับ
อยู่ที่นี่เลยบ่
กลับ
ฮะ
กลับอยู่
บ่
กันว่าเราบ้านชุบหน้าบ้านชุบบอก
อ๋อสุกหน้าลุงหว่างจะมาส่งบ่
อืม ไปธุระคนแน่
อ๋อเพิ่นมือธุระพร้อมโอ้พอดีสะถ้าสุกหน้าพอดีแล้วแกเมื่อค่อยมากับแก
เออไปธุระ เอาบอก
เออค่อยก็จะกลับไปทำธุระกับพ่อแทนก่อนแล้วค่อย
บอก
กลับมาอีกทีใจก็ยังไม่อยากกลับแล้วว่าอยากอยู่กับร้านสักหน่อย
เออ
นอนกับเขาสักคืนสองคืน
หลานกับบ้านอยู่ไปที่น้ำพันแม่แม่
แมน บ่
เราไง
ร้านก็ถามหาบ่ยาย
เออถามหา
บ่แอดมินน้อยนะบ่
ไปละเมอนะบอกไปละเมอลำยายมา
เออ บ่
ไม่เพิ่นบอกแน่ไม้ก็มีแล้วยาย
อ๋อ <laughs> หนูจะไปกับเบะบ่เพิ่นว่าเอ
ไปกับพี่ไหน้
ยเบะก็ขึ้นฮอดคือกัน
เละดิ อืม
ก็
จะได้ไปกินนั่นก็เลย
ก็ที่แรกก็ว่าจะอ่ะอยู่นี่สักสิ้นเดือนค่อยกลับ แต่ทีนี้พอดี
เออ
มีธุระก็เลยกลับไปทำธุระก่อนแล้วก็ค่อยมาใหม่
เออ บอกอืม
เพราะว่ามา3-4 วันแล้วไอ้พลอยบอกว่าแม่แม่จะกลับวันไหน เมื่อวานนี้ก็โทรหาอยู่
เออ
แม่จะถึงตอนไหน แม่ยังไม่ได้กลับเลยว่ะยังได้นอนที่วัดอีกก็เลยอ้าวเพิ่นว่า
เออ ยาสิก็เพิ่นขึ้นฮอดเขาว่าเป็นอะไรเขาว่า
ฮะ
อีใครดีหรอ
ก็เออก็มันไข้ธรรมดาไข้วัดธรรมดายาย
เออ
มันมีเป็นเผือดอ
โทรหาลูกคน
ไข้วัดไข้ไอ
อยู่มืออยู่ค่อยกะ
บ่ขึ้นฮอดหลานขึ้นฮอดลูกอยู่ได้ติ <laughs> โอ
เออ ขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดว่าไอ้ว่าอาชีใครบอก
้ โอ้ ย่าอาชิถึงกับอยากกลับกกอกด่วนเลยบ่ ก็ธรรมดาละ
ไปเลยอันนอนจะคืนของคืนเพิ่นว่าแหละ
เออห่วงลูกห่วงหลานคือค่อยได้ละ
อืม
มา ถ้าอยู่ที่กกอกก็คิดฮอดแอดมินน้อย
อันนั้น
เออถ้ามาอยู่ที่นี่ก็คิดถึงพ่ออยู่ที่บ้านนะยังว่านะโอ้ยมันไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งสองมันเลยอยู่พุ่นกินฮอดพี่อยู่พี่กินฮอดพุ่นนะนะ
อันนั้นละ มันเนาะมันหลาย หลาย เออ
ก็เลยอ่ะว่า ไม่เป็นไรก็เที่ยวไปเที่ยวมานี่แหละ
อยู่คุณฮอดพี่อยู่พี่คุณฮอดพี่มา
แม่น หลานก็คือฮอดย่าก็คือฮอดหลานคือกัน
เออ อืม
อ่ะเนาะกินข้าวเที่ยงแล้วบอกคะเนี่ยยาย
เออ กินแล้ว
โอ้กินกับอีหยัง
แกงอันผู้รู้ว่าเขาใส่เออน้องอ้อย
อ๋อแกงน้องอ้อยโหมันก็สุดยอดแซ่บมาแล้ว
คนซีดเอานะฮัน อันคอยเสียยาแล้วพอเราไปพวกเขาเสียยาแล้วซีดเอาตูนเขาพอเสียยาหาละ
อ๋อ เงานั่นบ่
แล้วเจ้าก็ แกงผักเน่าพอกินรสโอ๊ยมันยังตื่มไปว่า
เออ
กินบ่ก็คัดคัดดอก
เจ้ากันเมื่อไอ้เผืออยู่พีแล้วไม่ต้องเมื่ออยู่นอกเขาตกนี่แล้ว
เออ ดูกันพอกันดู
ฮะอยู่พีขึ้นฮอดพุ้นคือผู้หวานแล้วเนาะอยู่พุ้นขึ้นฮอดพี
เอ้าคุณฮอดทูนจากคุณฮอดไอ้พวกวางเราเฮินก็ฝังแล้วเยอะฝังแล้วก็
แม่นความล็อกไว้แล้วเพื่อเลยไอ้เผือ
ฟังแล้วก็ ฟังมันล็อกประตูเนาะมันไม่ได้ล็อกเขาโชมนะและ ประตูทางอันนี้พัดมันล็อกไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้เชือกกระเจ
ก็จะดอมันไม่ได้เผือมันไม่ได้
เออแหละ ไปแล้วว่า มือรู้หรือมือ
โอ้
จักเห็นอันนั้นก็วันศุกร์หน้าพุ่นล่ะ
เอ
เออ
อย่าอาชิก็อยากกลับกกอกยายกองก็อยากกลับกกอก
เบิ่งก่อนมือ ไปอัน เสียเงิน เขาพักนี้บ่เฮ้ย
ชาป อ๋อ
เขาพักนี้
แกอยากไป
เออ
ธุระเรื่องธ.ก.ส.แกใช่ไหม
เออ
ก็เขาให้เซ็นพังนี่อะไร
บอก
จนพ่อก็เซ็นหมดแล้ว
สิ้นเนาะไปสิ้นเนาะ
จ้า ก็สมาชิกก็ไปเซ็นล่ะเซ็นสมาชิกธ.ก.ส.แล้วทุกคนแล้ว
อืม อืม
เซ็นทั้งหมู่แล้วผู้เจ้าไม่ได้พักก็เซ็นทั้งเขาพัก
อืม เออ ล่ำแหละยังล่ำบ่
ล่ำแล้ว
บอก
ถ้าล่ำอีรอบมัน
เออ
คุณแม่เพิ่นมาเองเจ้าภาพเพิ่นมาเอง
บอก อืม
อ่ะไปยายเดดเดี๋ยวค่อยก็จะขึ้นไปสงสัยลืมขากล้องก็เลยกลับมา
ไปไป เออ เออ เออน้ำโบดโผล่
รถพอออฟจ้า แมน นี่นะคะ ก็ กลับมานะคะอีกครั้งโคกหนองนานะคะก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะก็อย่างว่าล่ะค่ะอยู่นู่นก็คิดถึงหลานอยู่ที่นี่ก็คิดถึงลูกนะคะก็ไปไปมามานั่นแหละคนละครึ่งนะคะ <laughs> อ่ะมาที่นี่ก็ให้หายคิดถึงแล้วก็กลับแล้วก็กลับไปนู่นก็ มาที่นี่นะคะ สาวๆก็ เตรียมจะไปรำกัน สวัสดีจ้าสาวๆ โอ้ลืมไปว่าวันนี้วันอาทิตย์ต้องมาถามว่าเลิกเรียนแล้วบ่ ตกมาเอาบ่เหรอ เขาเอ็ดพอเหลืออยู่บน ไถ่มันบ่ มินได้อะไรกินว้ายเอ้ยเอ้ย
มันเป็นตุ๊กตา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กินได้
ใช่เหรอ
ใช่กินได้มันแกะ
กินได้เหรอลูก
ใช่มันกัดกินได้
โอ้
โอ้โห
โอ้ยอย่าไปขึ้นแบบนั้นลูกอย่าไปขึ้นแบบนั้นเดี๋ยวตก
อะไรนี่
เอามาให้แม่
อันนี้
ตกด้วยนี่
อะไร
หน่อยดูได้อะไรมาฝาก
ได้อะไรอ่ะ
ใครเอาอะไรมาฝาก
ว้าย
ตามตรงมัน
โอ้โหกับขนมหวานทั้งเบิด
ใครซื้อมาฝาก
ขนมหวานทั้งหมดเลย
ใครเอามาให้คะ
หนู
หนูมาให้
เออเดี๋ยวก็มันคว่ำแล้วลูกไว้ตรงนั้นแหละ แบ่งพี่หมิวกินนั่นแหละ แบ่งพี่หมิวกินนั่นแหละ
พี่ปูกวาดได้ค่ะ
อ่ะแบ่งพี่หมิวกินแล้วลูกไป
กินยังไงลูกกระตายกินยังไง โอ้กัดน้ำลายยืด
<laughs> อุ้ยอร่อยไหม
แกะด้วยมือได้นะแต่
มาให้พี่หมิวแกะให้เร็วมาเร็ว
ต้องกัด
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อยทุก
เร็วลูกมาให้พี่หมิวแกะให้เร็ว
น้อยเด้มันเป็นลูกกระตายไง
มันแกะเนี่ยบ่
เมื่อกี้ในเถียงข่อย
บ่
เจ้าละเจ้า
<laughs>
เจ้าบ่นอนเว้นเจ้าละเจ้าละ
เพิ่งเอามันใหญ่กันนี้มาละโซ
โอ้ใครรู้อะไร
สวัสดีค่ะลุงวาง เป็นไงไม่เจอจะนานสบายดี
ครับผม
โอ้ ยายบอกว่า เฮ้ยจุจ้ามือมาเลยขึ้นฮอดบ้านละได้ขึ้นฮอดเฮือนละได้ยายวะ
ครับ
ยายก็คิดถึงบ้านแล้วนะ
นั่นแหละก็ยังว่าอยู่คิดถึงไอ้เผื่อบ้านก็ฝังไว้แล้ว
แมนความ
ปลูกไว้แล้ว
เนาะ
ครับ
พอละขึ้นฮอดพอเหลือมันแล้ววะ ฝั่งเพิ่นว่าละยาวมาแล้วพุ่นนะว่าละเดินมาแล้วพุ่นน่ะยายกวาง <laughs> โอ้ไม่แกก็บอกว่า คิดถึงบ้านเฉยๆแกบอกว่าขึ้นฮอดคือว่าล่ะ อยู่ที่เลิกก็ขึ้นฮอดหัน กลับกกอกบอกคิดถึงลุงวางคิดถึงน้องตองมาอยู่กับน้องตองลุงวางก็คิดถึงเฮือนบัดนี้คนฮอดเฮือน ก็ผู้เฒ่าไง
แม่น ก็เป็นนี่แหละบางทีค่อยไม่ค่อยได้อยู่เฮือนเราก็ตามอยู่นี่นะ
พุ่นนะพุ่นนะน้องตองก็พุ่นนะพุ่นนะไปแล้ว
มาอยู่บ่
ไม่ได้มาค่ะ อะไรลูกอะไร
พี่ตองไปไหนอะ
เออเดี๋ยวพี่ตองมาลูกเดี๋ยวพี่ตองมาโอเคค่ะ
ไอ้วังไปไหนอะ
ไม่ได้ไปไหนลูกโอ้ไป
ก็จะมารับ
ขอไปจอดรถก่อน
ใช่ไปจอดรถก่อนลูกโอเคนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ จะเมื่อใดคือได้ยินยายบอกว่าจะเมื่อกกอก
โอ้ว่าเราเมื่ออยู่แต่ว่ามันนี่แหละเดี๋ยวให้คนมาหลาย
เออ เขามาละละบัดนี้นะเขามาละละตะกี้พัดมัน
จะกลับก็ว่าจะกลับวันศุกร์วันอันนี้แหละ เพราะว่ามันต้องน้องตองเรียนนี่
อ๋อแมนแมนเมื่อวันศุกร์ก็ตอนแรกวันอาทิตย์ก็มาแล้วเนาะประมาณนั้นล่ะแมนความอ่ะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ